ดูละครซีรีส์ วาไรตี้ซิทคอมฟรี โหลดได้แล้ววันนี้นะคะที่ App Store แล้วก็ Google Play หรือว่าสามารถดูผ่านเว็บไซต์ oneD ดอท เน็ต ก็ได้ค่ะ
คุณผู้ชมมีเรื่องที่น่าเป็นห่วงของนักแสดงมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วนะคะ
ครับ
นั่นก็คือนางเอกสาวปราง กัญญ์ณรัณของเรา
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราไปเห็นใน ไอ จี Story ปรางเนี่ยเขาเป็นแบบเหมือนภาพในการที่เข้าไปรักษาคุณผู้ชมเดี๋ยวจะขึ้นภาพมาให้ดูนะคะอ่ะเดี๋ยวจะเอาภาพมาให้ดูเป็นภาพ
ครับ โอ้ใช่ คือหลายคนเห็นภาพแล้วก็คือแปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
นี่ คืออันเนี้ยไม่ได้เป็นตัวน้องแต่ว่าน้องอ่ะขึ้นให้ดูว่าสิ่งที่น้องแพ้มีรายการมี list อะไรบ้างเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมมันเยอะมากเลยนะแต่ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนของการรักษานะคะนี่ไงมีคนถามมาคุณปรางมารักษาอะไรคะ
อะฮะ ถูกต้อง อืม
คืออาการแพ้คุณผู้ชมจริงๆอ่ะเราอ่ะจะไม่รู้เลยถ้าเกิดว่าเราไม่มีการไปตรวจก่อนว่าเอ๊ะเราแพ้อาหารหรือว่าเราแพ้สารเคมีหรือว่าแพ้สิ่งแปลกปลอมอะไรบ้างนะคะ
ใช่ครับ ถูก
เมื่อวานนี้ไงน้องมาในรายการวันบันเทิงจบปุ๊บทีมงานเลยรีบไปถามน้องหน่อย
อืมเป็นห่วงอะเนาะใช่
ใช่ค่ะ
ไปคุยมาถึงได้รู้นะครับว่า น้องปรางเนี่ยเล่าให้ฟังว่าป่วยเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองนะฮะ แล้วก็เป็นมานานกว่า
ค่ะ
หก เดือนแล้ว ทีนี้ที่ตรวจเมื่อกี้เนี่ยก็ทำให้รู้อีกว่า เอ๊ะ เราแพ้อะไรเพิ่มอีกแพ้อาหาร
อืม
สี่สิบสอง อย่าง แต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีแพ้เยอะแพ้น้อยแพ้มากแพ้เบาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือต้องระวังมากขึ้นฮะ แล้วก็ที่เห็นภาพการรักษาคือเป็นการรักษาด้วยวิธี ยู วี แอล หรือว่า Ultra Low Volume นะครับ เป็นเทคนิคการใช้แสงเพื่อสุขภาพปรางนี่จริงๆเขารู้อยู่แล้วนะว่าเขาเป็นแต่พอมาทำงานหนักมากขึ้นก็เลยเจออาการกำเริบมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ปรางบอกว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบหายเป็นปกติแล้ว ลองฟังรายละเอียดเพิ่มเติมครับ
เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองค่ะ จริงๆ เริ่มเป็นตอนเริ่มถ่ายเรื่องนี้ คืออาการของมันก็คือหน้าเราจะแดงเวลาที่เราเกิดอาการแพ้ ซึ่งแพ้แพ้หลายอย่าง แพ้อาหาร แพ้แสงแดด ที่หลักๆ เลยคือแพ้ความเครียดข้างในจิตใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือวิธีรักษาคือเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มีความสุข ไม่โดนแดดเยอะ แต่พอเรื่องนี้มันค่อนข้างดราม่าแล้วก็โดนแดดเยอะ เราก็เลยรู้สึกว่าโห เราต้องผ่านมันมาด้วยความยากลำบากมากจริงๆ จริง ๆ เป็นเรื่องที่ไม่เคยบอกใครมาก่อน เพราะว่าไม่อยากให้ใครกังวลด้วย เพราะเราก็รู้สึกว่าเราก็เหมือนกำลังรักษาอยู่ เราก็ดีขึ้นตอนละครจบพอดีเลยค่ะ ต้องขอบคุณทีมงานทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆนักแสดงทุกคนเข้าใจ แล้วก็ช่วยดูแล take care อย่างดีมากๆค่ะ
อืม
นี่เขาทุ่มเทมากนะเพราะว่าการถ่ายทำมากลางแดดอะไรแบบนี้
อืม
มันก็เจอฝุ่นเจออะไรแล้วมีแบบขี่ม้าตลอดเวลาคือถ้าเกิดว่าคนที่แพ้อะไรง่ายๆบางทีก็อาจจะแพ้ด้วยเหมือนกัน
ครับ คือพอขยับเยอะ action เยอะก็มีงงมีเหงื่อ มีฝุ่นมีแดดเนาะ
ใช
อันนี้ต้องเป็นกำลังใจให้นะคุณผู้ชมฮะ
่
หนึ่งวิธีการส่งกำลังใจให้กับน้องปรางนะฮะ ก็คือติดตามชมผลงานของเธอ